สวัสดีครับวันนี้เราพี่เด็กวีวายนะ <laughs> เราจะพาแมวไปวิ่งให้ครบหนึ่งแสนกิโลกัน ตอนนี้สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเอ้ยเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบเจ็ดแล้วนะฮะ ทุกคน รอให้ถึงสามหมื่นได้เลย ปะเธอก็ถึงยังไงนะใครคุณพี่ มีคนคอมเมนต์บอกว่า ว่าแบบเยอะมากอยู่ ว่าทำไมพี่เล่นแม็กจันดับบ่อยจัง จนพี่แรงขึ้นตูมตามแล้ว ก็พี่อยากเล่นนะฮะ มีอะไรหรอ มีอะไรหรือ ฮัลโหล ฮัลโหล มีอะไรเหรอ คุยกับพี่ได้นะ เดี๋ยวพี่ช่วย นะฮะ ใครอยากขึ้นแรงก็มาขึ้นที่พี่ได้นะฮะ พี่นี่มีตัวของคนคนไก่อะฮะ แป๊บนึงนะฮะ พี่ขอ พิมพ์ว่าคนนี้ก่อน J A I น้องเจ้า โอเค J A I น้องเจ้า นี่ไง แรงเท่าไหร่เนาะแรงเท่าไหร่เนาะโอ้โห จะเท่าผมอยู่แล้ว ดูดูผม โอ้โห ห่างกันโคตรเยอะ มามามา มาเริ่มกันเลย เดี๋ยว เดี๋ยวเขาหลอก เราจะเป็นอันดับที่สองของแม็กยันดับกัน อันดับหนึ่งหรือว่าอันดับสองนะ เข้าไปเลย โอเค มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อันนี้ไม่ได้ stream สดนะเฮ้ย ไม่ stream พี่ stream สดทุกวัน วันทุกวัน เสาร์หรือว่าอาทิตย์ นะฮะ รู้ไหม น่าจะรู้นะฮะ ผมมีคนลงมาบ้านด้วย ตายแล้ว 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 ผมตายแล้ว
พาร์ตี้ไปโดดลงหลังคาซะงั้น นี่ยังดีนะแพทนี้ถ้าเกิดว่าเราสไลด์ลงหลังคา มันจะกางร่มให้อีกครั้งหนึ่ง
มัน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 มีปืนละ เราต้องมีปืนเหมือน
อีกต่างหาก แพทนี้ยังนับว่าโชคดีนะที่ จี เอ็ม ปรับแก้ให้ ก็ถือว่าได้ประโยชน์ขึ้น
โอ้ย
แม่ลงมาก็เสียตี้ไปหนึ่งคนแล้วนะเหลือสามคน
ทำไมมันยิงไม่โดนวะ
จะเล่นให้ดีที่สุดแทนส่วนของ ฟางแล้วกันนะ
โอ้โห มันแอบนี่จังเลยนะคนนั้นน่ะ เดี๋ยวพี่จะจัดการด้วย M
ซ้อนหน่อยลบไปหนึ่ง
M เก้าศูนย์
อัศวินรัตติกาลของจริงบินได้ด้วย หลบอยู่ในเงารอตอนเธอเหงา
ฮัลโหล พี่มาบ้าน
ต้องการ
พี่มาบ้านแล้วนะจ๊ะหายไปไหน
ไปจัดการอัศวินกับรัตติกาลก่อนเมื่อกี้บินมาเย้ยเฉยเลย
ตาติก้า กาติก้าอยู่ไหนตาติก้า กาติก้า
เออคือของจอ
มีจะปืนชาร์จทีเนี้ย เอาไหมกาติก้า
โท
กาติก้า
มิโทมิโทมิกโทมิโท
กาติก้าลูกหายไปไหนแล้วฮัลโหลมาหาแม่เร็ว
พอจะไปแข่งกับยังโอมได้ไหมอันนั้นยังโอมส่วนอันนี้ยังไม่ได้อม
โอเค
โอ้โหแล้วยิง อาร์ พี เอส อย่าง
ฮัลโหลลูกอยู่ไหน
กัน
อ่าไม่เร็ว
ต้องเปิดแล้วล่ะ
ยำยำ
นี่ต้องสเตลแล้วล่ะ
กติกา
เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่
ว่างไหม ไม่ว่างก็ไปทำการบ้านปะ
ข้างในอ่ะ สองคนแน่ๆซ้ายเนี่ยซ้ายเนี่ยสองแน่
ฮัลโหลลูกมาหาแม่หน่อย เดี๋ยวแม่จะให้ของขวัญ
อุ้ย
โอ้ชี
หน่อยนิดหน่อยหัวแตก
เร็วๆ มา ฮัลโหล
หัวแตกเฉย
ฮัลโหลไม่มีของขวัญจะให้
มัวแต่มองซ้าย
ลูกกระสุนไง ที่แม่ที่ลูกเอาไว้ใส่ปืนอ่ะ
อีกสามแบบอย่าง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะให้ปืนเดี๋ยวแม่จะให้ปืน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวค่อยไปเอาคืนไอ้แก๊งอัศวินรัตติกานี่มัน แน่นอนดีจริงๆมันวางแผนกันยังไงครับผม
<coughs>
ตัวนี้แหละล้มหนึ่ง
โอเคเมื่อไหร่ลูกจะมาหาสักที
อยู่มุมเดียวกันปะ
ลูกอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ก่อนแล้วกันนะ มาแค่หัวแตกโอ้โห ตัวกระพือเลยเมื่อกี้ ไม่ทันตั้งตัวดีแล้วมากับตี้หนึ่งทัน ถ้ามาคนเดียวก็ไปโดดใหม่
โอ้โห
เฮ้ย อัศวินรัตติกาล หลบอยู่ในเงาแค่ตอนเธอเหงาเอ้ย ปัง
อ้าวทำไมมันถึงตายอ่ะ
ล้มสอง ล้มหนึ่งเดี๋ยวไม่ใช่ล้มสอง มันต้องเหลือข้างบนอีกตัว ตัวนั่นไง ตายที่สูงซะด้วยนะเราอะ หลบอยู่ในเงารอตอนเธอเหงา เธอต้องการเธอไม่กระโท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  เฮ้ย airdrop จะตกใจอะไรเนี่ยเหมือนคนไม่เคยเห็นเฮ้ยมีคนบนบ้าน
เดี๋ยว
ข้างบนเลยเนี่ยตัวเป็นๆแน่นอนอยู่บนบ้านแก๊งไหนอีกเนี่ย สวย สวย
หันยานมาหลักดัน
เลยดันเลยสวยมันวิ่งอยู่มันวิ่งอยู่มันวิ่งอยู่ไปดีไปดีไปดีขึ้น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 ดี ขึ้นดีขึ้นดีรออะไรอ่ะ ขึ้นดีขึ้นดีรออะไรอ่ะ รออะไรอ่ะรออะไรอ่ะ โถมดิโถมโถมโถมดิเพื่อนเพื่อนโถมเลยเพื่อน ไปแล้วมีไข่ตุ๋นโถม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  โถมดิเพื่อนไม่แตก
อุ้ย ฮัลโหล
สองร้อยโถมดิโถมโถม
อีกคนนึงอ่ะ
โถม
ตัวเอ้ยโหมันมันถือมันถือเต้งมันจะเอาเต้งวาง
ด่วน
เนี่ยมันจะเอาเต้งวางเห็นไหมเห็นเต้งไหมคือไอ้วอลอะเต้งอะ
อย่าให้โดด
โหจะเอาเต้งวางโหมันถือเต้งด้วย
อย่าอย่าโดดนะอย่าโดดนะเฝ้าอยู่นะ
โอ้โหพอฆ่าได้ถือเต้งเลยนะจะเอาเต้งตั้งเหรอกลัวแพ้เหรอฮัลโหล
หัวแตกซะแล้วไหมล่ะ
โหสู้ไม่ได้เลย ปะโถเอาใหม่ดีกว่า
เรื่อง
นะฮะ
หัวร้อนใจเย็นๆ พี่จะ
อย่าฆ่ามันหัวแตกอะ
ข้อหาทำหัวแตก
นะคะน้องๆอย่าฆ่ามันหัวแตก
มันขัดขืน
โอ้โห ไอเด็กงูหวาไอมันมันเด็กมันเด็กงูอยู่แล้วอะ
นี่มันยังไงเนี่ย
ดูมันนี่
ล้มแล้วล้มอีก
หมูย่ามันดูย่าอยู่ไหนวะเออ
เป็น ทั่วไป
หมูย่าหมูย่า
ตอนที่เล่นตอนนี้ไม่รู้คืออะไรนักหนานะครับ
แล้วคุณจะไม่ต้องรู้แน่ แล้วก็ไปจัดการที่ขอบคุณนะที่จัดการถ้าแพ้ตาย
คือเขาแดง
ถ้าแพ้มันรักลายนะจ๊ะไอ คนอิสฟ้าถ้าฆ่านั้นไม่ได้ตายนะ
สี่ห้า
ฮัลโหลตายนะฮัลโหล
ได้ที่เลย
โดนเดี๋ยวโดน
ช่วงนี้ใครเล่นโหมดทั่วไปตอนดึกๆก็ ต้องเตรียมฝันดี
อืมอืม
เกมนี้ผมไม่รู้ว่าจะรอดจนถึง ท้ายเกมหรือเปล่า
ผมอยากเอาอันนั้นมากเลย เอ ดับเบิลยู เอ็ม อยากได้
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วต้องดำดำมีเชนเดนชำระบาปเลยกันเดียว ทำไมต้องเอาเดนชำระบาปโอ้โหเป็นคนมา คนมารุมอย่างกับบอยแบนด์ ตายแล้วต้องใช้ฝีมือมาก มือแข็งตัวแล้วตอนนี้
คนยังจะมีตี้ผม
เตรียมตัวแล้วตอนนี้มือขังตัวขังตายแล้ว
เสียงเสียง เสียงเสียง
โอ้โหแหลกเลยเมื่อกี้ โทรศัพท์แทบพัง เดี๋ยววันนี้พี่จะถึง
หรือว่าตัวล้วงขาว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะตอนนี้มั่วไปหมดแล้วเนี่ย
วันนี้พี่จะ
เราจะต้อง
จะ
ไปให้ได้
ที่ต้องชนะให้ได้เลย
ล้มหนึ่ง
ในโหมดนี้เนี่ยแหละ ปลา ปลากัน
ดวงแล้วสินะ โอ้โห
ฮัลโหลมาฮัลโหลมาหาแม่
ไม่รู้ว่าจะล่วงรอบที่สาม รอบนี้น่าจะไม่รอด บ้านเนี้ยน่าจะมี นี่ไง ตรงรั้วตรงรั้วมาร์คแล้ว
โอ้โหดูมันดิ
ถมเลยถมเลยถมเลย
ดูมันอยู่ตรงกล้องดิสนุกสนานเหลือเกิน
เอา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 ไว้อะไรเลยแบบนี้ เหมือนโลกอะอุ้ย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 เดี๋ยว เดี๋ยว อีตั้งไอวอล ล้อมไว้ก็รอดแหละ โลกนะเปิดประตูไว้เครื่องระเบิดเฉย มาหลังมา
โอ้โหยิงได้ไงวะ
นี่นี่นี่รั้วนี่รั้ว
อย่าฆ่ามันว่ะ อย่าฆ่าให้ตายในชีวิตจริงอ่ะโอ้โหแรงรถเลย อืม ผมหัวร้อนแหละสวัสดีครับวันนี้ขอบคุณครับบ๊ายบาย
ตอนนี้ก็
ไม่ไหวแล้วหัวร้อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับไม่หัวร้อนหัวร้อน.